สวัสดีครับ ก็มีวิธีการทำ Facebook Avatar นะครับ วันนี้เห็นเต็มหน้าฟีดเลยนะครับ ใครๆก็มีนะครับ วิธีทำเนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะมันอยู่ในแอป Facebook เวอร์ชันล่าสุดเลย ก็กด See More นะครับ เลือก Avatar ก็จะมีโปรแกรมที่โหลดขึ้นมานะครับเนี่ยอันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ ถ้าจะทำใหม่ก็ทำได้นะ คือมันจะสตาร์ทเป็น Tutorial เป็น process ไปนะครับ ขั้นแรกก็คือเลือก Skin Tone นะครับ เป็นสีผิวว่าต้องการแบบไหนจะมืดจะสว่างนะครับ แล้วแต่เลย อันที่ สอง คือเลือก Hair Style ก็คือทรงผมนะครับ มีตั้งแต่หัวล้านยันแบบร็อกๆเท่ๆนะครับ แล้วก็เลือกสีสันผมได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะแบ่งนะครับว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรต่างๆ หรือเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ก็ได้ อันนี้ก็มี Face Style นะครับ เลือกโครงหน้านะครับ เลือกอ่า complexion ก็คือเป็นไฝหรือจี้นะครับ Lines ก็คือเป็นแบบร่องรอยตีนกาต่างๆนะครับ ก็เลือกตามต้องการนะครับ สามารถเลือกอ่าเป็น eye shape ก็คือเป็นรูปทรงดวงตาได้นะครับ เลือกสีสันดวงตาได้นะ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ แล้วก็มี make up ก็คือเป็นแบบเหมือนปัดนะครับ เหมือนปัดแก้มปัดคิ้วอะไรเงี้ยนะครับ eyebrow ก็คือคิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกสีคิ้วได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่สีคิ้วที่อยู่โคราช บินดี้คือเป็นจุดตรงกลางนะครับ ฝ่ายตรงกลางของคนอินเดียเขาอะนะครับ เป็นของฮินดี สามารถเลือกแว่นได้นะครับ ว่าจะใส่แว่นหรือยังไงยังไงนะครับ แล้วก็มี nose ring ก็คือเป็นห่วงคล้องจมูกนะครับ ของคนอินเดียเช่นกัน ทรงจมูกนะครับ ต้องการเลือกแบบไหนก็เลือกเอานะครับ ริมฝีปากนะครับ ลิปสติก คุณจะทาแปรดยังไงก็ได้นะครับ นี่คืออวตารของคุณ Facial hair ก็คือเป็นเป็นเป็นหนวดหรือเป็นเครานั่นเองนะครับ แล้วก็มีเลือกสีได้ด้วยนะครับ โอ้โห เด็ดเหมือนกันนะ Body shape ก็คือเป็นหุ่นนะครับ ต้องการหุ่น slender หรือหุ่นอวบๆอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ Outfit คือชุดครับ ถ้าไม่ใส่สารีแบบนี้ก็ใส่เป็นแบบชุดธรรมดาก็ได้นะครับ มีชุดให้เลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นเฟสแรกนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มอีกนะ อันนี้ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ว่าต้องการแบบไหน Headwear ก็คือเป็นหมวกนั่นเองนะครับ จะไม่ใส่หมวกก็ได้ ใส่เป็นหมวกไหมพรม ใส่เป็นฮิญาบคลุมสาลีได้หมดเลยอะคือโพกหัวเป็นแขกก็ได้อะนะครับ เลือกสีสันได้อีกนะครับ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจคือสามารถส่องคันฉ่องตัวเองได้นะครับ ว่าคือมันตรงกับหน้าเราไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะนี่เพื่อความสมจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ที่เหลือมันจะทำการ generate ให้คุณเลยนะครับ ว่ามันจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับ คุณสามารถใช้อวตารในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือสร้างโพสต์ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นท่าทางที่จะที่โพสต์เต็มๆ Facebook ผมตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้อวตารของตัวเองนะครับ สามารถไปแชร์หรือไปโพสต์ได้เลยครับ การใช้งานก็ไม่ยากอะไรนะครับ คือโพสต์ปกติมันก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอวตารตัวไหน ตัวนี้สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ก็สนุกดีนะครับ วิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลย แล้วก็ทำผ่านแอป Facebook ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบ